พี่น้อง กินบักหอย บักหอยตากเมฆหมอกพุ่นน่ะ บรรยากาศเห็นบ่
สวยขนาด
บอกไปด้วย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศประเทศอังกฤษจ้ะตื่นเช้าๆมา มาจัดการทำ
เบิ่งคลิป
ถ่ายคลิป กินบักหอย หอยแครงจ้ะ หอยแครงปลาแซลมอนน้ำจิ้มซีฟู้ดกับบรรยากาศเย็นๆเห็นบ่ รอบบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel พี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน หอยแครงมากับเจมุก หอยแครงอันประเทศสวีเดนในบุพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดกับบรรยากาศ
หนาว
บรรยากาศนอกบ้านแบบว่าหิมะตกได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง โอ้แป๊บแป๊บนึงเด้อไปเบิ่งก่อนว่ามันได้ไหม
เออ
พี่น้อง
บ่ได้จะเอาไม่ติ
บ่เออโอเค เช็คเช็คกล้องพี่น้องอ่ะไป
สิบอกว่า สิบอกว่า บ่ได้เข้า AJ Channel มามาโดนละพี่น้องเออบ่ได้บ่ได้เข้าอันช่อง
เออพ่อไป
AJ Channel มาโดนแล้ว ตอนนี้ก็จะได้เห็นหน้ากันดุขึ้นจักหน่อยเด้อ
<laughs> มาป่ะนี่
ไป
กินโหลด
กินโหลด
เริ่มเลย
เริ่มเลย พี่น้อง
พี่น้อง พี่ <laughs> น้อง
ค่อยหนาว
ว่าหอยแครงจ้ะ
พี่น้องจ๋า
อื้ออันนี้อันนี้ใส่ถั่วเจ
เออ
อันนั้นใส่ปลาแดกจักหน่อย
โอเค มักปลาแดกค่ะพี่น้อง ขอปลาแดกก่อนอันดับแรก
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง ตื่นเต้น เย็นแฮงเบิ่งติล่ะจ้าเบิ่ง น้ำแข็ง
อุ้ย อันนี้ อันนี้ปลาแดก ใส่ละกล่อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นคักๆเบิ่งหอยตัวใหญ่หนึ่งใหญ่กว่าหอยข่อยอีก
อืมเจ๊
อืม
เพิ่มเอาซ่อม
แล้วเออไปเอาให้
มา
น้ำจิ้มรสเด็ด
อืม
อืม
แซ่บ
ถ่ายอยู่ได้อยู่อ่ะ
ได้ปะ อืม อืมเย็นครับพี่น้อง <laughs> กินกับอากาศเย็นๆพี่น้อง อืมเห็นปะ แล้วอย่างนี้เห็นปะ อืมพี่น้อง <laughs> กระเทียมโทนจ้ะ แกะ แกะบุหอย โอ้เย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็นเย็น โอ้ คิดจังใดเนาะมาเฮ็ดคอนเทนต์จั่งซี้ เอาข้าวปุ้นใส่บ่นี่จ้า เอาข้าวปุ้นใส่ เห็นบ่ ราด เอาน้ำจิ้ม กับราดน้ำจิ้มอัน ถั่วพี่น้อง ทำน้ำจิ้มสองแบบ น้ำจิ้ม อ่ะ มาม อืม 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 กระเทียมดอง อืม อืม พี่น้อง อืม
อังขนาดมีแดดได้เนี่ย โอ้ยอยากได้รูปนี้อีเหมียวอยู่ข้างหน้าพี่อังอยู่ข้างหลัง
ลองมากิน
อยู่หันเด้อลูกสดานมีหมูออกมาเล่น
บ่มีเวลาทายฟังมากินเดี๋ยว
หนาวสิ
อืม
หนาวเด็กน้อย
อืม เห็นบ่เห็นหนูบ่
เห็นโต
เพราะอะไร
บรรยากาศโอเค อ้าว ซ่อมพี่น้อง
ไอ้สองมันโอ้ยเย็นแฮง
อ้าวซ่อน อุ้ยเปะแฮง
เจ๊แซ่บแซ่บ
เอ้าข่อยถือมาข่อยเฮ็ดอันนั้นตกค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้หาซื้ออยู่พี่ เอาไว้นี่
อืม
เอาอ่าง อ๋อนึกว่าตกไปได้เอามา
นี่อยู่ อืม
พี่น้องค่ะ แซ่บคือของบ้านเฮาเลยพี่น้องค่ะอันนี้
บ่คาว
อืม
อืม บ่คาวเลยเจ๊
ไปปั่น
ฟ้าเย็นคัก
เย็นแห้งพี่น้องแต่ว่ามีแดดอยู่
<laughs> เย็นคักเย็นแน่เบิ่งให้หนูแหน่เด้อ
<laughs> อุตส่าห์ได้นี่นี่พี่น้องลงทุนแฮง
อืม ใส่เสื้อแฝงนะพี่น้องเห็นบ่
อื มเห็นบ่
อืม
คริสต์มาสสีมาสีเขียวสีแดงค่ะว่ามื้อนี้สีเขียวก่อนสีแดงที่หลังเด้อค่ะ
อื ม อืม
เบิ่งโอ้ยพี่น้อง อืม
บักหอยโอเคอยู่เดะ
อืม
บ่อยากกินดิบหลายพี่น้องท้องบ่ค่อยดี
อืม
พู้นน่ะลูกชายเจ้าอย่าแล่นตำกล้องพี่อังเด้อเตะแข้วบักเคสเด้ <laughs>
ตื่นเต้น เห็นมีหมู่ออกมาเล่นนึกว่าเล่นน้ำเพิ่นเด้
อืม
อืม สงสัยจากเล่น
โอ๊ยพี่น้องก็เย็นคักแท้เจ้ น้ำจิ้มล้นๆพี่น้อง
ลงทุนแห้งพี่น้องคลิปนี้เด้อ
บ่ไงนะ
กดไลค์กดแชร์เบิ่งให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
AJ Channel
อืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพู้นน่ะ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เอาปลาแซลมอนลงไป
มื้อใดว่างๆสิได้มาแบบ
อืม
สังสรรค์กันเรื่อยๆอืม
อืม
อืม
อืม อืม
แบบ เย็นก็ดี
เหลืองคักพี่น้อง
พี่น้อง ขึ้นฮอดได้เมืองไทยเนาะอัง
อืม
อืม เห็นผู้อื่นเขาเฮ็ดเนาะ นึกว่าจะบ่ได้เฮ็ดนำเขาบ่ทันได้ละลายอืม
อืม
ท่านได้ถ่ายรูปงามๆก็สนุกอยู่
ป๊าดเย็นคัก <chuckles> แต่คือบ่เย็นเจ๊จริงๆแต่ต้องเย็นกว่าข้อยแหละ
อังข้างในเอ้ยใส่เสื้ออีกสองโต
เจ้ บ่มือแหมแดงหมดพี่น้องมา
เย็นอยู่อืม
เออ
อืม อืมอืม
พี่น้องลองบักหอยอั่นหอยแครงประเทศอิหยังดอกเพิ่นว่า
เดนมาร์กป่ะ
ตัวใหญ่เออรึแม่นบุ
อืม อืม อืม
ตัวใหญ่ใหญ่
อืม อืมอ่ะ
อืม
แซ่บพี่น้อง อืม
อืม
อืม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 อันนี้อันใดอะถุงสีเขียวเตี่ย
ของพี่เอมิลี่
อ๋อคนละถุงว่าอยู่อันนั้นมันบ่ได้น้อยปานนี้
แบบว่าอยู่บ้านพี่ปาเนาะ
อืม
พี่น้อง เย็นจะขอเข้าข่อยแข็งแล้วตอนนี้
พี่น้องค่ะ
<laughs>
อืมอืม
ปลาแซลมอน
อืมอืมอืมชิมบัง <laughs> บ่ได้ทรมานเลยพี่น้อง มีความสุขอยู่เด้
ข่อยทรมานอยู่ <laughs> เจ้าก็บ่ท้อข่อยคือท้อมา
<laughs> ปกติเพิ่นบ่ค่อยอันนี้นะปกติเพิ่นนี่อืมปกติเพิ่นบ่หนาวอืมอืมพี่น้องของบ่อุ่นแห้งอืมแขวข่อย
โอ้ ย พี่น้อง อืม
แซ่บเด้อพี่น้อง ปกติเขาจะกินแซ่บคนจะแซ่บกว่านี้โอ้แซ่บ AJ channel แซ่บ
งดเจ๊บ่หนาวพี่น้องข่อยหนาว
ข่อยเหงาอยู่ข่อยก็หนาวมืออยู่
โอ้ย
พี่น้อง
เข้ามาสิเด้อพี่น้องหนาวคักบ่คิดว่ามันเย็นอยู่แซ่อยู่ห้องเย็นคักเด้เนี่ย
แม่นเฮ็ดจั่งใดนอร์เวย์มันคืออยู่ได้เฮ็ดจั่งใดพวกอะเนาะลบหลายๆแหม
คัก งืดไหวเจ๊
อืมเขาคืออยู่ได้ตายแล้วข้อยอยู่บ่ได้
งืดครับ พี่น้องเย็นคัก
เย็นแรงอืมใหญ่มาก
ว่าถึงฟ้าไว้เขาไหม
<laughs> กินแล้วก็ตายรีบนิดหน่อยเข้าเรือนเลยพี่น้องหนาวแล้ว
อืม
หมู่เจ้าแชร์ไปเด้อคันบ่แชร์บ่ได้เฮ็ดคลิปเป๊ะๆให้เบิ่งอีกเด้
ปีนี้เพลงติดสโนว์มาไว้พี่น้อง
อืมมื้อนี้วันที่สิบ
ตกแต่ต้นปี
หนาวแรง
ใบแห้ง
อื้อฮือพี่น้องขา
แซ่บอยู่เย็นพร้อม
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่เย็นพร้อมแข็งบ่ล่ะ
<laughs> จนลืมแซ่บพี่น้องเย็นหลายเย็นแห้ง
บ่พอ
โอ๊ยตายตายตายซื่อๆเจ๊คือหนาวคักแท้อุ้ยเย็นอีหลี
อืม อืม เมืองแข็งหมดแล้ว
เมื่อทั้งกินทั้งสั่นพี่น้องทรมานแต่เด้อทรมานปานนี้ก็อุตส่าห์ลงทุนเฮ็ดเด้พี่น้อง
อืม อืม แม่น
เบิ่งข่อยแหน่เด้อ
AJ AJ ลงทุนแรง โอ้ยสดใสน่ารักแฮงเห็นบ่อืมโอ้ย
งาม
พี่น้อง
อ่ะเอา
ข้อยบ่อยากพาก <laughs> เจ้าคิดว่าตอนนี้นะเจ้าคิดว่าเจ้าอยู่ในห้องทรงทรงฟิตนะห้องแช่แข็งนะมือข่อยแข็งหมดแล้ว บ่ต้องดราม่าเด้อว่าแข็งปานนั้นสิมากินมาหยังก็อยากให้เห็นนี่แหละพี่น้อง ให้เบิ่งนำกันผู้อยู่ทางบ้านเฮาผู้อยู่อังกฤษเห็นแล้วก็บ่เป็นหยัง
อืม
ผู้ใดบ่มักก็ปล่อยผ่าน อันแต่ว่าไล่ให้แน่ก็ดี <laughs> อย่าผ่านไปเลย
ต้นไผ่เลยพี่น้อง
อืม
น้ำแข็งเกาะเต็มหมดบ่ไม่เห็นเก่าๆพออย่างเดียวน้ำแข็งมันละลาย
อืม
มันดิอายเย็นมันออก
อืม อืมอายเย็นมันออก
มือตกมันบ่ปานไหนพี่น้อง
อันนี้ก็ต้นแอปเปิล
ถ้าเข้าบ้านบ่เจอ
เขาเถาะพี่น้องไปกินตอนในบ้าน
พี่น้อง
เด้อ <laughs> หนาวแห้งบ่ไหว
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ล่ะจ้ะ
เออ
มากินโชว์สโนว์ให้เบิ่งซื่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ
เด้อสวัสดีเด้อ AJ เด้อ
บ๊ายบายขอบคุณจ้า
เอ เจเอฟซี
ง่ายก่อนบ่ไหวหนาวแฮง
โอ้ยหนาวแห้งอีหลีอังเอขอก่อนเอขอขอขอแบบเต็ม